นะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะที่อยู่ที่ บลูโอ Rhythm and Roll สาขาเมเจอร์รัชโยธินแห่งนี้ค่ะเรามาเจอกับพวกเรากันอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะกับกิจกรรมพิเศษจากสามแม่ครัวโรดโชว์ออนไลน์นั่นเองซึ่งเรียกว่าวันนี้นะคะพวกเราสามสาวสามแม่ครัวมาพร้อมเสิร์ฟกับเมนูเด็ดนะคะกันถึงลานโบเลยทีเดียวค่ะและสำหรับวันนี้แน่นอนว่าเรายังมีในส่วนกิจกรรมดีๆแล้วก็เกมสนุกๆมาให้ท่านได้ร่วมเล่นเกมกันด้วยนะคะรวมถึงกับเมนูใหม่ล่าสุดเลยซึ่งเมื่อสักครู่นี้หลายท่านเนี่ยที่บอกว่าได้ลองลิ้มลองกันไปแล้วนะคะกับสามเมนูใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นนะคะน้ำพริกปลาแมคเคอเรลเกี๊ยวหน้าตั้งแมคเคอเรลยำยัดไส้แตงกวารวมถึงเส้นหมี่ผัดราดซอสแมคเคอเรลด้วยเป็นยังไงกันบ้างติดอกติดใจกันวันนี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งได้เลยกับพี่ๆเจ้าที่จากบลูโอของเราราคาพิเศษสุดๆเลยเน้นย้ำกันว่าเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สำหรับนะคะในรอบนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราจะพาทุกท่านไปร่วมนะคะลองชิมกันกับสามเมนูใหม่ของเราแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราหาผู้โชคดีมาร่วมเล่นเกมกับเราก่อนละกันนะเออนะคะในรอบนี้เดี๋ยวเราจะมีเสื้อยืดสวยๆจากสามแม่ครัวมาแจกอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านใดที่บอกว่ากำลังโยนโบอยู่ตอนนี้เลยนะคะขอตัวแทนละกันนะคะสำหรับท่านที่บอกว่า ว่า มี สีแดงเหมือนสามแม่ครัวของเราละกันเออมี